ล่ะ อาหารมื้อนี้พี่น้อง แจ่วบอง ไข่เค็ม ไข่เค็มเฮ็ดเอง นึ่งลูกบวบ กับผัก นี่จ้ะ อาหารเฮามากินนำกันบาดนี้
เห็นผงขาหลายๆ แล้วเอาออกมาตักไว้
โอ้ย อยู่เทิงรถแฮงหลายดอกเว้ย
เอาอยู่เทิงรถของใหม่เนาะ นี่ของ
มา มากินนำกันบาดนี้
ไอ้แม่นของหมดเลย
ของหมดละ
บ่เชื่อบ่ ไอ้อันนั่นตัวนี้ มันสะดุ้งมันบ่ฮะ
สะดุ้งเฮ้ยหยังเพิ่น
โอ้ย สะดุ้งเลยเนาะ สะดุ้ง สะดุ้ง สะดุ้ง
มากินนำกันเด้อ
มันเยอะไปสั่นนะ
ไปไว้ซ้าย ก็ขนลงไปจากนี่เด้
เนี่ย
เอา
เนี่ย สะดุ้งอันนั้นตัวนี้
สะดุ้ง
โอ้ สะดุ้งมัน
สะดุ้งมันสานแหม
เออ
สะดุ้งได้อัน
อันนั่นตัวนี้ โอ้
กินไข่เค็มแล้วพี่น้อง
ว่าตาย
หาเรามา
สะดุ้งอันนั้นตัวละ นกของปลาใหญ่ตัวนี้
เออ ลูกไส้ตัวนี้
มัน
บ่เค็มแฮงพอดี พอดีแซ่บ
ไอ้พี่อีกด้วย แพงตัว
เป็นพันกว่า
พันกว่าคนเด้อ พอเอาตัวคันมันบ่นั่น เอาไปขึงมันกัน เฮ็ดขาใส่ ขาใส่ถ้าไปยก
โอ้ เอามาพี่
เนี่ย
โอ้ อย่าบังไฟเด้อ
ต้มยัง
เอาเจ้าของว่าหนึ่ง มันสีม่วง
โอ้
มา มา มากินนำกันพี่น้อง
ลาไว้กินเลยบ่
ไปเอิ้นเบิ่งตัว กินกับไข่เค็ม
กองมันบีบใส่แม่เนี่ย มันจะว่าแซ่บนะ พุ่นน่ะ คันบอกก็ เออ พุ่นน่ะ โอ้ย
ไปตู้ไปเอาไป
มึงเงินนะ
กำลังอัดคลิปอยู่ ตัวเนาะ อยู่ทางนั้นก็ใส่ผู้นั้นตัวเนาะพี่น้อง
โอ้ย
บ่ทันเค็มคักดอกพ่อ พอนัวๆ นี่ มันสีเข้มๆ จักหน่อยไคอยู่
ไม่ เข้ม มื้อนั้นพ่ออยู่บ้านไหนน่ะ 20 บาทเนาะ
อิหยัง
แผงละยี่ อันนั้น
120 พุ้นเด้
บ้านไหนอะ
ทางในดง เฮาไปเมือง
บ้านไหนวะ ไอ้มีแต่หน่วยใหญ่เนาะ
เพิ่นยังว่าอยู่ คันเจ้าอยากเอาเจ้าก็เอามา เอาแม่ เว้าอยู่บ่เซา บ่เอา
เอามาแม่ ไข่เค็ม ไข่เค็ม
แซ่บอยู่พี่น้อง มากินนำกัน เอาใส่ถุงไว้เด้อ อันนั้น
ยัง
ด่างอันนั้นเพิ่นล่ะ
ใส่ไว้แล้ว เดี๋ยวลงไว้ในลังนั่นน่ะ เนี่ยไว้หาง่าย ลัง
เจ้าของเพิ่นลืมได้บ่ บ่ถามหาแหม ถามหา
มันเฮ็ด มันเร็วเวลานั้นว่า เอา เหยียบลงไป
ต้องมัน
ล้าง ล้าง ฮ้อน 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 ฮ้อน
เพิ่นว่าจั่งใดล่ะ
เอากินแล้วอะ
บ่กินยังวะ แรง แซ่บแซ่บพี่น้อง จักนาทีแล้ว
15
หือ
5 15
15 ไหน 15 วิ
5 วิ
โอ้ 5 วิ 5 นาทีกับ 15 วิ เอา เอาส่ำนี่แหละพี่น้อง